สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้ผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานรณรงค์วันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายบุญเชิดกันภัยรองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานรณรงค์วันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นเขตหลักสี่ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Zero Drink Zero Death ลดเหล้าให้เป็นศูนย์เพื่อให้ประชาชนงดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเข้าพรรษาให้เล็งเห็นถึงโทษพิษภัยจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพครอบครัวอุบัติเหตุและอาชญากรรมกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ ปีนี้มีบุคคลและองค์กรที่ดำเนินการดีเด่นด้านการป้องกันควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้รับมอบรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ราย สำหรับวันงดดื่มสุราแห่งชาติเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันเข้าพรรษาของทุกปีตามมติของคณะรัฐมนตรีซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประมุขแห่งศาสนาพุทธพร้อมด้วยผู้นำศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาฮินดูและศาสนาซิกข์ได้ประทานพระคติธรรมและมอบโอวาทเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติซึ่งทุกภาคส่วนมุ่งเน้นให้เกิดการลดละเลิกโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนผ่านการดำเนินกิจกรรมรณรงค์ในระดับภูมิภาคและระดับชุมชนเพื่อไม่ให้กลายเป็นกลุ่มนักดื่มหน้าใหม่ด้วยการปลุกจิตสำนึกถึงโทษภัยไม่พึ่งพาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งนี้จากข้อมูลองค์การอนามัยโลกมีผู้เสียชีวิตจากพิษของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประมาณ สาม ล้านคนทั่วโลก คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสาม ของการเสียชีวิตทั้งหมด และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมากกว่า สองร้อย ชนิด หากลดหรือหยุดดื่มได้ จะทำให้ตับมีการฟื้นตัวภายใน สาม เดือน ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น องคมนตรีเป็นประธานในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณหน้าศาลาจตุรมุขอุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรี เป็นประธานในกิจกรรม สมก.รวมใจปล่อยปลา หกสิบแปด ล้านตัวทั่วประเทศ ซึ่งสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมก.ร่วมกับจังหวัดนนทบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมประมงสนับสนุนพันธุ์ปลาและกุ้ง ทางนี้สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อฟื้นฟูและสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศ ส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพให้กับแหล่งน้ำ และเป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้แก่ราษฎรที่อาศัยอยู่โดยรอบ ในโอกาสนี้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน โรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติด้วย โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตรัง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้เป็นเวลานานกว่า สามสิบ ปีทำให้ราษฎรในพื้นที่มีอาชีพและชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงในปัจจุบัน
โครงการฝายคลองใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลโพรงจระเข้ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อช่วยเหลือราษฎรหมู่ที่หนึ่งบ้านยูงงาม และหมู่ที่เจ็ดบ้านโหลคล้า ตำบลโพรงจระเข้ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพาะปลูก ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานก่อสร้างฝายคลองใหญ่ในรูปแบบฝายคอนกรีตเสริมเหล็ก การติดตามความก้าวหน้าโครงการของพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พบว่าปัจจุบันสามารถช่วยเหลือราษฎรได้ถึง ห้าร้อย ครัวเรือน แต่ด้วยการใช้งานมานานจึงเกิดชำรุดเสียหาย ประกอบกับราษฎรมีความต้องการใช้น้ำเพิ่มขึ้น เพราะปรับเปลี่ยนการทำนามาทำเกษตรที่หลากหลาย เช่นปลูกทุเรียน มังคุด ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และพืชผักปลอดสารพิษ ในพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ไร่ สร้างรายได้กว่า ยี่สิบหก ล้านบาทต่อปีนอกจากนั้นยังมีรายได้จากกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนและเชิงเกษตร รวมทั้งโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยต่อน้อย พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริหมู่ที่สอง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสีเกาจังหวัดตรัง ซึ่งทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามที่ราษฎรตำบลไม้ฝาด อำเภอสีเกา ขอพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลบ่อหิน ตำบลนาเมืองเพชร และตำบลไม้ฝาด ซึ่งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในหน้าแล้ง ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักงานกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทาน ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยต่อน้อย พร้อมระบบส่งน้ำแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำให้ปัจจุบันราษฎรหมู่ที่หนึ่งบ้านห้วยต่อ หมู่ที่สองบ้านห้วยต่อน้อย และหมู่ที่สามบ้านไม้ฝาด อำเภอสีเกา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครัวเรือน กว่า สามพันแปดร้อย คน มีน้ำทำการเกษตร ปลูกไม้ผลได้หลายชนิด เช่นทุเรียน ลองกอง เงาะ และมังคุด โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะแก่ราษฎรในการสืบสานรักษาต่อยอดตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้โครงการเกิดประโยชน์ต่อราษฎรอย่างยั่งยืน
ในพระมหากรุณาธิคุณตรงนี้นะครับ น้ำ คือชีวิต
เราทุกคนต้องเป็นคนดี
ในพระมหา
เราทุกคนต้องมีความรักความสามัคคีกันด้วยนะคะ
กรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเหลือ
ก็จะทำให้ทุกๆภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจขนาดเล็กหรือภารกิจขนาดใหญ่นะคะทั้งประเทศไทยเลยค่ะ
ที่ได้นำโครงการดังกล่าวให้มาสู่ประชาชน ในฐานะที่เป็นปวงชนชาวไทยคนหนึ่ง
ในส่วนของจังหวัดตรังของเรานั้น
นะครับ ผม
ก็มี
ขอ นะครับ
พระราชกรณียกิจนะคะของพระองค์ท่าน
ตรงนี้เป็นสิ่งที่พึ่ง
มากมายนานาประการเช่นเดียวกันค่ะ
แห่งประชาชนคนไทย หมู่ที่หนึ่งตรงนี้ครับผม
ก็ปีปีสามสิบแปด ก็มาดำเนินการปีสามสิบเก้า ก็แล้วเสร็จ เมื่อแล้วเสร็จแล้วก็ ราษฎรที่ทำการเกษตร ที่ทำนา ทำนาสองพันกว่าไร่ แล้วก็ปลูกผักผักผืนพืชผลไม้ ก็มีมังคุดทุเรียน ลองกองอ้อ อ้อโรงเรียน ก็ได้ได้ใช้น้ำ พอเพียง ก็ ทางหมู่บ้าน และพี่น้องเกษตรกรผมในนามผู้ใหญ่บ้าน อดีตผู้ใหญ่บ้าน ก็ขอ ขอบคุณน้ำพระทัยขององค์นายหลวงรัชกาลที่เก้า และรัชกาลที่สิบ หาที่สุดไม่ได้ครับ
กว่า สามสิบ ปีที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสร้างประโยชน์แก่ราษฎรในพื้นที่แห่งนี้ทำให้ปัจจุบันราษฎรมีอาชีพ มีรายได้ และชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคง และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ตลอดไป
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
ดูเรื่องของช้างป่าที่เขาใหญ่กันหน่อยนะคะมีคลิปออกมาคุณผู้ชมคะหลายเพจเลยนะคะแชร์กันออกมาว่าช้างป่าที่เขาใหญ่ไปบุกร้านหมูกระทะค่ะทั้งแล้วก็รีสอร์ทด้วยนะคะส่วนผลไม้ของชาวบ้านด้วยนะคะที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องร่วมกันผลักดันกลับเข้าอุทยานนะคะนี่ค่ะนี่เป็นคลิปภาพนะคะที่หลายกลุ่มเลยค่ะทั้งกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมเขาใหญ่เพจคนรักช้างเขาใหญ่แล้วก็ที่นี่เขาใหญ่นะคะเขาลงคลิปนี้ออกมาค่ะคือมีภาพของพลายด้วนพลายเบี่ยงเล็กพลายวันใหม่นะคะที่เดินเข้ามาหาที่ร้านหมูกระทะ ร้านแล้วก็รีสอร์ทนะคะรวมถึงไร่ผลไม้ของชาวบ้านอยู่ที่บ้านใหม่สามัคคีหมู่ที่สองแล้วก็บ้านไร่พัฒนาหมู่ที่หกตำบลหมูสีค่ะ ช้างเนี่ยมันไปคุ้ยหาอาหารในถุงแล้วก็ภาชนะที่ใส่ขยะ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็เลยร่วมกับทางกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมเขาใหญ่แล้วก็กลุ่มคนรักช้างเขาใหญ่เฝ้าระวังนะคะแล้วก็ร่วมกันผลักดันให้ช้างเนี่ยไม่ให้เข้าไปทำความเสียหายกับทรัพย์สินของชาวบ้านค่ะ เจ้าอาวาสวัดหมูสีในฐานะประธานกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมเขาใหญ่นะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาพลายเบียงเล็กพลายด้วนพลายวันใหม่เนี่ยมักจะออกจากเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วก็ข้ามถนนธนรัตน์ช่วงหลักกมที่ สิบสี่ถึงสิบห้า บ้านไร่พัฒนาออกมาหาผลไม้แล้วก็อาหารการกินค่ะทางกลุ่มอนุรักษ์และกลุ่มคนรักช้างเขาใหญ่เนี่ยก็เลยไปคุยกับทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ช่วยกันวางแนวทางเฝ้าระวังแล้วก็ผลักดันให้ช้างเนี่ยไม่ไปทำลายทรัพย์สินของประชาชนแล้วก็ผลักดันให้เขาเนี่ยกลับเข้าสู่เขตอุทยาน รวมถึงยังจัดทำป้ายแล้วก็สัญญาณไฟจราจรนะคะเพื่อเป็นการเตือนคนที่ขับขี่ผ่านไปผ่านมาบนเส้นธนรัตน์ช่วงกมที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เนี่ยนะคุณผู้ชมคือต้องระวังต้องชะลอหน่อยค่ะเพราะว่าช้างป่าเนี่ยมันมักจะเดินข้ามเป็นประจำในช่วงเย็นๆด้วยและบางทีเนี่ยช่วงเย็นอากาศมันโพล้เพล้อ่ะมันมองไม่ค่อยจะเห็นอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นช่วงเย็นเนี่ยบ่อยด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อป้องกันอันตรายแล้วก็ความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะก็อยากจะให้คนกับสัตว์ป่าเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้ตามหลักการแล้วก็วิธีการที่ถูกต้องโดยที่ไม่ใช้ความรุนแรงกับสัตว์ป่าด้วยค่ะ
ครับ ไปดูเหตุการณ์ที่สหรัฐ